กราบสวัสดีพี่พ้องน้องเพื่อนชาวเวนกับเหลงทุกคนนะครับนะครับนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยวันนี้เพื่อนๆที่ต้องการดูทรง VIP วันนี้โกเหลงจัดให้แล้วเดี๋ยวเราได้ไปดูพร้อมๆกันเลยก่อนที่จะไปเวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วย พร้อมที่จะไปเวนกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมเดี๋ยวไปพบกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่าค่อยไปเจาะแล้วก็ไปถามรายละเอียดอะไรต่างๆว่าภายในรถเป็นยังไงมั่งคันนี้บอกเลยว่าเด็ดแล้วก็ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ ปั๊มน้ำมันบางจากนะครับผมที่บายพาสนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำกันนะครับขอบคุณมากครับผมโอเคไปกันเลยดีกว่า ยูฮู เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของรถกันเลยดีกว่านี่กับเจ้าคันนี้ ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่อต้นครับ
เป็นเจ้าของรถคันนี้คันนี้เป็นปีอะไรยังไงเอ่ยครับ
รถปี 2014 ครับ
ครับ
แต่ว่าแปลงหน้าแปลงท้ายเป็น 2016 ครับ
คันนี้ก็ที่เพื่อนๆได้เห็นนะของงานสะพานหินของโตโยต้านะครับกาซูเรซซิ่งนะครับพอดีไฟล์วิดีโอหายก็เลยนัดกับพี่เข้าไปนะครับเดี๋ยวได้มาชมกันเต็มๆกับเจ้าคันนี้ พาผมไปดูหน่อยครับไล่ตั้งแต่ชุดหน้าเลยว่ามีอะไรยังไงมั่งกับเจ้าคันนี้ครับผม
ครับ ชุด part รอบคันนะครับ ก็จะเป็นของ ยอบดีไซน์ครับ แล้วก็จะมีล้อ
นี่
W Work
ตรงนี้สเปคอะไรยังไงได้ครับ
แท้ครับแล้ว เป็นหน้า 10 ครึ่งหลัง 11 ครึ่งครับ
อ๋อ
แล้วก็มีปั๊มแมมโบ้คาเย็นครับ
นี่ ด้านในโอ้ยจานนี้เต็มกับแม็กพอดีเลยนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เกือบเบียดไหมครับ
ไม่เกือบครับเหลือยังเหลือเยอะ
เหลือเยอะอยู่นะ
ใช่ครับ
แล้วก็นี่สเต็ปยางเผื่อเพื่อนๆ คลิปที่กำลังจะแต่งแนวนี้อยู่พอดีนะครับ 255/35 นะครับ ขอบ19ในการขับเป็นยังไงมั่ง
ปกติครับเหมือนรถทั่วไปเลย
เหมือนรถทั่วไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็ถือ
ช่วงล่างอะไรปกติครับ
ช่วงล่างเป็นของอะไรเอ่ยคันนี้
เป็นถุงลมครับ
อ่าฮะ
ช่วงล่างถุงลมใช้ถุงลมบิสโตน ครับ
ราคาเอาเรื่องอยู่ไหม
ก็เอาเรื่องอยู่ครับ
<laughs> แต่ว่าก็ถือว่าเราไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมายใช่ไหม
ใช่ครับขับเรื่อยๆในเมือง
เรื่อยๆในเมืองนะ
ใช่ครับ
โอเคไหนมาดูชุดหน้ากันหน่อยที่คุณต้นบอกตัวนี้อะไรยังไงเอ่ย
อันนี้เป็นของ Camry ปี2016ครับ
อ๋อ
ตัวไฮบริด
ตัวไฮบริดเลยนะครับ
ครับ
มันก็ลงตัวดีนะ นี่ เห็นเปล่าเพื่อนๆลงตัวนะเผื่อ กำลังขับรุ่นนี้อยู่พอดีก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์อะไรต่างๆไว้ให้นะครับของพี่ต้นเขาค่อยไปถามรายละเอียด กันเองก็แล้วกันนะครับว่ามีอะไรยังไงมั่งนะครับนี่ไปดูชุดหลังกันดีครับพี่ต้น ด้านหลัง แป๊บ ว้าวชุดใหญ่ไปเลย มีอะไรมั่งเอ่ยครับผม
ก็ชุดนี้ก็มีครับ12ดอก12 นิ้วครับ
ครับ
แล้วก็พวกจอมีถังลมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ตรงนี้เครื่องเสียงนี่เป็นกี่นิ้วครับผม
นี่ดอก12ครับ
12ห้วยคู่นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จอพวกนี้ก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ
ใช่ครับตามปกติเลยครับ
เดี๋ยวอาจจะให้ พี่เขาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ชุดที่ถุงลมที่บอกกันนะ โอ้ผ่านเลยผ่านเลย มีการ service อะไรมั่งหรือเปล่าเนี่ย
ยังไม่ service เลยครับเพิ่งทำเสร็จเลยครับ
อ๋อเพิ่งทำเสร็จเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้อยู่สภาพรถดูแล้วน่าจะไม่ค่อยได้ขับนะ
ครับ ขับน้อยมากครับจอดอย่างเดียว
ขับน้อยมาก <laughs> น้อยมากเลยนะ
ครับ
แล้วพวกท่อเนี่ยครับ
ก็นี้ทำจากกรุงเทพหมดเลยครับ
อ๋องานกรุงเทพหมดเลยใช่ไหมครับ
งานกรุงเทพหมดเลยครับ
ออกทั้ง4ท่อเลยหรือเปล่า
ออกทั้งสี่เลยครับ
ออกทั้ง4เลยนะ
ครับ
นี่เพื่อนๆ เป็นยังไงมั่งกับเจ้าคันนี้นะครับแล้วเห็นได้ข่าวว่าวันนั้นที่ไปประกวดได้อะไรยังไงมั่งครับกับเจ้าคันนี้
ก็ได้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
อ๋อ
สอง
ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ
ก็โอเคครับ ไม่เสียเที่ยว
<laughs> ไม่เสียเที่ยวนะ
ครับ
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวให้พี่ต้นเข้าพาไปดูด้านในหน่อยว่ามีอะไรนั่งไปเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงเพื่อนๆเข้ามาดูกับเจ้าคันนี้ที่ไปประกวดสดๆร้อนๆมาว่ามีอะไรมั่ง detail เยอะมากนะครับคันนี้ เอาเริ่มยังไงชุดไหนดีพี่ต้น
พวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับของ Alcantara แดง
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็ตรงคอนโซลกลางก็จะหุ้ม Alcantara
ถ้าเพื่อนๆได้เห็นนะครับคันนี้ Alcantara เกือบหมดทั้งคันเลยใช่ไหมครับ แล้วก็คุมโทนเป็นสีแดงดำนะ นี่ สวยเลยสวยเลยนี่แล้วก็ที่เห็นอีก อันนี้ ไปหุ้มหรืออะไรยังไงครับพี่ต้น
นี่น่าจะเปลี่ยนเป็นไปชุบอะครับ
อ๋อ
ไปทำสีเอา
ครับ ที่กรุงเทพเช่นกันใช่ไหม
ที่กรุงเทพเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ก็กลับมา service ที่ภูเก็ตหมดแล้ว
ใช่ครับ
ฮะแน่นอนเลยแน่นอนเลยแล้วก็มาหัวเกียร์ออโต้ตรงนี้ครับ
เป็นของดีเป็นของสไตล์ VIP อะครับ
ใช่ใช่ถ้า VIP มันต้องวิบวับวิบวับ
VID เลยสักอย่างเนี้ยครับ
ฮะ สวยสวยแล้วชุดตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ก็เป็นเกจของถุงลมอะครับเกจวัดถุงลมหน้าหลัง
เดี๋ยว ฮะเดี๋ยวท้ายคลิปนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูคันนี้นะว่าขึ้นสุดลงสุดอะไร fitment จะประมาณไหนนะแล้วก็นี้ตัว control มันนะครับ
control ครับ
อันนี้ยังไงมั่งพี่ต้น
เป็น8วาล์วครับขึ้นข้าง ขึ้นทีละข้างซ้ายขวา หรือว่าขึ้นทีละล้อ
อ๋อ
ได้หมดครับ
ก็ได้หมดเลยทุกอย่างเลยใช่ไหมอ๋ออย่างแจ่มเลยนะแล้วก็นี่เพื่อนๆเบาะเนี่ยครับผม
ได้หมดเลยครับ เป็นเบาะหนังแท้ครับ
นี่ของ
เป็นเบาะเดิมแต่ว่าเอาไปหุ้มหนัง
ไปหุ้มนะครับ
ครับไปหุ้มเป็นสีแดง
แล้วก็นี่ยังมี ให้ปรับเหมือนเดิมไฟฟ้านะ
ครับปรับไฟฟ้าเหมือนเดิมครับ
แค่หุ้มเบาะนี่ใหม่นะครับ
ครับ
แล้วนี่ก็เป็นงานของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับงานเขาเลย
นี่ สวยอยู่สวยอยู่แล้วก็ถ้า VIP ขาดไม่ได้บนหลังคาครับคุณต้น
ไฟวิบวับวิบวับ
แน่นอนเลยได้ทุกสาวๆบ้างไหมเนี่ย
ไม่ค่อย ขาดมานานเหลือเกินครับ
<laughs> โอ้ขาดมานานนะถ้าสาวๆคนไหนดูคลิปอยู่ก็เดี๋ยวติดต่อเข้าไปได้นะครับโสดอยู่โสดอยู่ <laughs> นี่สวยมากเลยสวยมากเลย แล้วก็ด้านหลังผมเห็นหน่อยนึงเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูนะครับด้านหลังนี่ นี่ด้านหลังนะครับคุณต้น
ด้านหลังเป็นจอครับ จอเสริมมา
นี
ไปเป่ลี่ยนมาครับ
ไปเปลี่ยนมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพิ่มจอ
มีตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวค่อยให้คุณต้นค่อยเปิดให้ดูนะเพื่อนๆนี่เห็นไหม มีหลายจุดมากเลย ตรงนี้พอจะทราบราคาไหมพวกเบาะพวกอะไรไปทำมา
ก็รวมเครื่องเสียงก็ หลักแสนนะครับ
หลักแสนใช่ไหม
ใช่ครับ
คือเราไปบอกร้านเขาเองเลยใช่ไหมว่าต้องการประมาณนี้หรือยังไง
ใช่ครับ
คือเราก็ชอบโทนแนวแดงดำพวกนี้อยู่แล้วนะ
แดงดำครับถ้าเป็นสีอื่นจะวิบวับเกิน
<laughs> เดี๋ยวมันจะโดดไปเกินนะ
ใช่ครับมันจะโดดไปเกิน
สวยสวยนี่ มีเรียบร้อย VIP มันต้องเด่นแบบนี้นะ
ใช่ครับ
แจ่มเลยแจ่มเลย ด้านหลังก็นี่ก็ยังหุ้มเหมือนเดิมนะใช่ไหมคุณต้น
เหมือนข้างหน้าเลยครับ
หุ้มเหมือนกันเลยนะเซ็ตเดียวกันเลยนะเพื่อนๆ เห็นเปล่า โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปดูภายในรถนะครับจอที่สามารถใช้ได้จริงตามปกตินะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ไว้แค่โชว์นะฮะ นี่ข้างหน้านี้นะครับจอหนึ่งนับไปพร้อมๆกันก็แล้วกันว่ากี่จอนะครับ ปึ๊บด้านหลังนี่ นี่เห็นไหมติดหมดแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้ก็ติดนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังฝาท้ายกันหน่อยว่ามันก็มีด้วยที่ผมถ่ายอินเสิร์ตให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยนี่2 4 6 8ตรงนี้ก็ติดหมดนะครับ ด้านล่างนี้ก็ติด เปิบ ก็ใช้งานได้จริงนะครับผมต้นนะ
ใช้งานได้จริงครับ
ไม่ใช่ว่าหลอกไม่ใช่ว่าอะไรทั้งสิ้นนะ
ใช่ครับ ใช้งานได้ครบทุกอย่าง
ครบทุกอย่างเลยนะแต่ว่าเพลงเราอาจจะไม่ได้เปิดให้ฟังนะเดี๋ยวผมติดลิขสิทธิ์อีกเดี๋ยว
ครับ
<laughs> ไปอีกเรื่องหนึ่ง
เดี๋ยวจะโดนจ่ายตังค์กันอีก
ใช่โอเคคราวนี้ก็เดี๋ยวให้พี่ต้น ปรับขึ้นลงพวกถุงลมให้ดูหน่อยให้เพื่อนๆได้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง
ได้เลยครับ
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันก็แล้วกันว่าการขึ้นลงเป็นยังไงมั่งกับเจ้าคันนี้นะครับโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวให้พี่ต้นปรับให้เราดูนี่รีโมทที่ถืออยู่เราก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะจัดกันเลยครับผม นี่ชุดหน้านะเดี๋ยวผมลองดูนะมันสูงสักประมาณเท่าไหร่ได้โอ้ยก็สูงเยอะเลยนะ นี่ก็สบายไปที่หนักๆหรือว่าลูกแล้วน่าจะเยอะชิวๆเลยใช่ไหม
ชิวๆแล้วครับ
โอเคด้านหลังอะครับ อันนี้ด้านหลังขึ้นสุดแล้วใช่ไหม
ด้านหลังขึ้นสุดแล้วครับ
ให้ดู fitment นะโอ้ยเหลือเฟือ เหลือเฟือเลยนี่ ไม่ธรรมดาจริงๆเลย เอาพี่ต้นลองใน ฟ้า เปิด อันนี้มันแคงซ้ายขวาได้ไหม ลองดูหน่อย นี่ ที่พี่ต้นเขาบอกไปนะครับ8วาล์วนะฮะ ด้านขวาด้านซ้ายหน่อย ปั๊บ นี่ เห็นเปล่าเพื่อนๆ ก็อยากได้ทรงหรือ fitment ประมาณนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของพี่ต้นเจ้าของรถเอาไว้ให้นะครับค่อยเข้าไปสอบถามรายละเอียดกันแล้วกันว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ นี่อย่างที่เห็นครับเจ้าคันนี้นะครับ VIP ตัว Camry นะครับ สำหรับเจ้า Camry VIP ของพี่ต้นก็มีประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนี้เลย
ฝาก Facebook ส่วนตัวหน่อยครับผม
เฟซบุ๊กส่วนตัวก็ Tithinun Nitithammarat ครับ
ครับเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเอ่ย
ภาษาอังกฤษเลยครับ
เดี๋ยวผมค่อยทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้แล้วเห็นว่ามีเปิดร้านอะไรยังไงเอ่ย
ใช่ครับมีเปิดร้านโกดังจิ้มจุ่มครับซอยข้างฮาโตริ3กองครับ
ครับเส้นทางในการไปอะไรยังไงเอ่ย
เลยกล้วยน้ำว้า3กองมาประมาณ200 เมตรครับ
ครับ
อยู่ด้านขวา
ด้านขวามีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมครับ
มีครับ063ครับ 414 9663ครับ
ครับ อีกรอบครับผม
063 414 9663ครับ
ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเจ้าคันนี้เดี๋ยวอาจจะไปเจอกับพวกผมอีกทีในซอยบางลานะครับเดี๋ยววันที่11ที่จะถึงนี้นะฮะเพราะว่าเป็นงานเครื่องเสียงคนรักเครื่องเสียงนะครับผมเดี๋ยวจะมีให้ดูอีกเยอะนึงวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับไปกันแล้วเพื่อนๆ ไปเจอกันใหม่เดี๋ยว โอเคเพื่อนๆเป็นไงมั่งครับ กับเจ้าคันนี้นะครับทรง VIP ที่ผมพามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวจะมีทรงแนวประมาณนี้เดี๋ยวค่อยถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับผมติดตามกันด้วยนะครับ แน่นอนเลยเห็นไหมภายในสวยโอ้ feel สบายเหมือนชมจันทร์ดูชิวๆโอเคฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราและฝาก Facebook ส่วนตัวของผมด้วยนะครับปรัชญาสุวรรณะแล้วก็แฟนเพจ Facebook Take Over Design For Me กันด้วยนะฮะแล้วคลิปหน้าผมจะไปถ่ายที่ไหนอะไรยังไงอย่าลืมติดตามกันด้วยวันนี้ลาไปก่อนกับเจ้า Camry VIP ตอนนี้ผมอยู่ด้านในรถเห็นไหม สบาย ชิวๆโอเคไปลากันไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้ว